ทำไมต้องเลือกใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟต ไปฟังคลิปนี้กันค่ะ สารซัลเฟตนะคะก็จะเป็นสารเคมีที่เราพบได้ในผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดหลากหลายชนิดด้วยกันนะคะ รวมถึงแชมพูที่เราใช้สระผมด้วย ซึ่งสารซัลเฟตอะค่ะหน้าที่หลักๆของเขาเลยก็คือว่าเป็นสารที่ทำให้เกิดฟองและก็ช่วยขจัดสิ่งสกปรกนะคะ ความมันแล้วก็สิ่งตกค้างออกจากเส้นผมแล้วก็หนังศีรษะ คราวนี้สารซัลเฟตที่เรามักพบได้บ่อยนะคะ ก็คือจะเป็นตัวของโซเดียมลอริลซัลเฟตหรือว่า SLS แล้วก็โซเดียมลอเรตซัลเฟตหรือว่า SLES ทีนี้ข้อดีของการใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตนะคะ ข้อแรกก็คือลดการระคายเคือง สารซัลเฟตอะค่ะสามารถที่จะทำให้เกิดการระคายเคืองบนผิวหนังแล้วก็หนังศีรษะได้ โดยเฉพาะผู้ที่มีปัญหาผิวบอบบางหรือว่าแพ้ง่าย เพราะนั้นการใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตก็สามารถที่จะช่วยลดปัญหานี้ได้เนาะ ข้อที่2ค่ะ ปกป้องเส้นผมและสีผม เพราะฉะนั้นคนที่ทำสีผมหรือว่ารักการทำสีผมบ่อยๆนะคะ ก็เหมาะมากเลยที่จะใช้แชมพูประเภทปราศจากสารซัลเฟต เพราะจะช่วยให้สีของเราเนี่ยติดทนนานมากยิ่งขึ้น ข้อ3ค่ะ ช่วยรักษาความชุ่มชื้น สารซัลเฟตนะคะทำให้เส้นผมเนี่ยสูญเสียความชุ่มชื้นแล้วก็แห้งกร้าน ดังนั้นการเลือกใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตก็จะช่วยถนอมเส้นผมของเรา แล้วก็ทำให้เส้นผมของเราเนี่ยชุ่มชื้นได้ดีขึ้น แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตมีข้อดีแล้ว เขาก็มีข้อเสียเหมือนกันนะคะ ข้อเสียแรกที่เราจะเจอเลยก็คือว่าฟองน้อย เพราะฉะนั้นการที่เราใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตแล้วมีฟองที่น้อย เราจะรู้สึกว่าเวลาที่เราสระผม มันเหมือนกับว่าสระผมไม่สะอาดจริงไหมคะ แต่จริงๆแล้วอะค่ะ เขาสะอาดแล้วเนาะ ข้อที่2นะคะ ก็จะมีราคาแพงกว่า คือผลิตภัณฑ์ที่ปราศจากสารซัลเฟตอะค่ะ มักจะมีราคาสูงกว่า เนื่องจากว่าใช้ส่วนผสมที่อ่อนโยนและก็เฉพาะเจาะจงมากขึ้นนั่นเอง วิธีการดูง่ายๆนะคะว่าเราจะเลือกใช้แชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตยังไงก็ดูที่ฉลากนะคะ หรือว่าผลิตภัณฑ์แชมพูบางตัวก็จะเขียนอยู่ที่ขวดเลยว่า sulfatefreeshampoo นอกจากจะเป็น sulfatefreeshampoo แล้วนะคะ ก็ต้องดูด้วยว่าแชมพูตัวนั้นเนี่ยเหมาะกับสภาพเส้นผมและหนังศีรษะอย่างไรนะคะ จะเป็นลักษณะของเหมาะกับผมมันไหม ลักษณะเส้นผมแห้งไหมนะคะ หรือ แชมพูตัวนั้นเนี่ย สำหรับคนทำสีผมหรือเปล่า แล้วก็อย่าลืมทดลองใช้นะคะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยการเลือกแชมพูที่ดีที่สุดเนี่ยสำหรับเรานะคะ เราอาจจะต้องทดลองใช้หลายๆยี่ห้อดู แล้วก็ดูว่าตัวไหนเนี่ยที่เหมาะกับเรา หวังว่าคลิปนี้คงจะมีประโยชน์สำหรับคนที่กำลังมองหาแชมพูที่ปราศจากสารซัลเฟตมาใช้อยู่ และคลิปหน้าเราจะมีความรู้อะไรเกี่ยวกับ เส้นผมและผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเส้นผมมาฝากกัน ก็อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ